สวัสดีครับผมมาพบกับพวกเรา OSA นะครับ ตอนนี้เรากำลังไป รับชาวแก๊ง แล้วก็ อีกแก๊งหนึ่งเราไปรถไฟนะครับ แต่มีคนหนึ่งฮะตกรถไฟนะฮะไอ้เหี้ยเอวนะครับผม เอากล้องไปด้วยคือรถไฟไม่ทันอีก แย่ครับแย่ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนรับชาวแก๊ง มาแล้วครับ รับน้องต๊อป กับชาวแก๊ง
สวัสดีครับ จะถูกจะแพงขอแดงไว้
อะไร
แล้วเอวอยู่ไหน
มูลค่าหลายแสนนะ
ตื่นสายเหรอ
ตื่นสายครับพี่
มันเป็นแผนมันเป็นแผนว่าเติม
ซียูลำปาง
เราปูนอยู่เลยว่า เราปูนอยู่อีกว่า อากาศโคตรดีเลยว่ะน้องๆอ่ะน้องๆอ่ะ น้องๆที่ไหนน้องๆ
เอาเลยไอ้สัตว์
ถึงแล้วนะครับลำปางกับสปอตแรกของพวกเรากูจะเล่นยังไงก่อน
Welcome to ลำปางครับผม
เย็ดเจ้าถิ่นมาวะจะเล่นยังไงคิดออกหรือยัง
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวแหวะ
ไอ้นี่ตั้งขายหรือเปล่า
ลงหรือเปล่า
เมืองรถมาแล้วครับ
ถึงแล้วนะ
นี่อย่ามาแห่มาครับจะเอากี่ฝอยเฮ้ยใส่รถไฟละ
เลยไปแล้วเลี้ยวซ้ายว่ะ
โอเคสะพานดำเนอะเจอสะพานดำบอกน้องๆเหรอ
สะพานน้ำนะครับ
เจอหน่อยเหรอมาเลย
โอ้ยว่ากไก่แล้ว
เป็ดแกงไก่อีกว่าไอ้เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้เมืองรถมาละแต่นี่เหรอนี่เหรอ ใส่รถไฟอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ใส่ท่าไม่เสียบแล้วไอ้สัส
พูดกับกล้องหน่อยดิ
สวัสดีครับ ว่าไงเด็กๆคิดถึงกันไหม ครับผม <laughs> ร้อนครับมาลำปาง UC อะไร ครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
มึงจะไปโยกกันทิ้งเหรอ
สปอร์ตที่2ของพวกเรานะครับหนองกระทิงครับผมลำปาง เล่นอะไรก่อนกูจะเล่นอะไรก่อนดิ มึงถามให้กูจะเล่นอะไร
ออกมาได้เนี่ย
สุดยอด
อะไร ทำไมอ่ะครับ
น้องๆกลับมาแล้วนะครับ ทุกคนคงคิดถึงมานานคนนี้
มาชมดีครับมาชมดีครับ
โอ้โหสัตว์
อะไรพี่อะไร โอ้ยสบาย สบายพี่สบาย
เดี๋ยวให้สูบเลย เฮ้ยปันรอเลยปันรอเลย จบแล้วนี่
ฉลอง แม่งเหลือแค่นี้แล้วอีก
35แล้วนะ35นะ
ลงไหมลงไหมครับ
35แล้ว
ใครลงบ้างครับใครลงบ้างครับ
มีแบงค์20อยู่
คนซาว
อันไหนมดเอว
เดี๋ยวแยกก่อนแยกก่อน
มึงอยากได้น้อยจังไอ้มด
อันนี้หกอันนี้มดอันนี้มดอันนี้มด
ครับอันนี้มดครับอันนี้เอวครับ
เอวเนาะ หรือเอวครับ
โอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ยเชี่ยตบช้าตบช้า สู้เปล่าสู้เปล่า
ไปเช็คกูไอเวน
ยินดีใจกันไปหน่อย โอ้ โอเคครับเต็มที่ โอ้โห
เนี่ย มาเดี๋ยว
โอ้ยนูนว่ะ
ผมมีแล้วข้างเนี่ย
น่าโจ้แล้ว โอ้ยมาว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย ท่าอย่างวะท่าอย่างอ่ะมารถ มาดิครับ โอ้ย อ่ะ เนี่ยเอ้ยมาว่ะมาว่ะ เอ้ยไอ้โล้นได้ว่ะ เอ้ย พอได้ทีมงาน โอ้ โอ้ เหี้ย
เข้าตึกไอ้เหี้ย
โอ้ยเย้ โอ้ย โอ้ โอ้เชี่ยนอนมารับ นอนมารับแต่พ่อเขาตีไก่โมละ
พิธีกรหรอ
สปอร์ตจริงเลยสปอร์ตจริงเลย เขาตีไก่โมแล้วพี่นอนมารับแต่
เมื่อกี้เอาเด็กๆลุย spot อย่างเด็ดเดี๋ยวไปเจอกัน spot หน้า
ชื่นใจ ครับ เหนื่อยมาก จุ๊บจุ๊บ
นี่อะไรวะ มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
108 108 ที108ที108ทีนึง108ทีนึง บุกกับด้วยบุกกับบุกกับทีนึงบุกกับเร็ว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 
ก็แค่นั้นไอ้เหี้ย
โอ้สบายนี่ท่านี่สบาย
ไปเลยไปไปเลยไปเลยไปเลยไป ไปเลยไป ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไงวะ เฮ้ยมึงปล่อยหน้าทิ่มอ่ะโอ้ถ้ามึงดึงอย่างเมื่อกี้นี่จบไปไล่ตัด ถ้ามึงดึงหน้าอยู่ตอนลงข้างนู้นนะ
อะไรอ่ะ
ได้เปล่า ได้
ได้ดิวะ
มันเลี้ยวมามันพอเลี้ยวมาปุ๊บใช่ป่ะ
มึงไม่ได้ดึงหน้าเฉย
หน้าพี่
เออ
ลองก่อนยืดก่อนยืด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 ไปก่อนยืดก่อนยืดยืดตรงยืดตรง
จุกมันจุกเลย
ยืดตรงยืดตรงยืดก่อนยืดก่อนยืดไว้เอาแขนยืดบน
จุกยืดยืดยืดก่อนยืดก่อนเป็นไงบ้าง
โอ้ยหนักกว่ากูอีกนี่
โคตรมาโคตรมา
ดีที่หัวไปลงกล้องดึงหน้าไว้เฮ้ยมันลงเป็นอยู่ เอาข้างลงอยู่ได้กล้อง
เจ็บแล้วต้องจบเว้ย
แต่ก็ลงกันนะ
โอ้ย
จะลงกันนะ
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หายใจไปแล้ว
นิดเดียว
เอาล่ะ
เฮ้ย
เออมันเหมือนดึงแน่
อีกนิดเดียวเองอ่ะ
หัวไม่โดน
หัวโดนหัวโดน
โดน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 
ไอ้สัตว์
อุ้ยหัวโดน เฮ้ย
ไปก็
ไป เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกถลอกเฉย
ถลอกถลอกนี่ถลอก
ไม่ใช่ถลอกเนี่ยสกินสกิดโอ้แขน
ตอนนี้แขนยังเป็นยังไง มียังอ่ะ
ดึงหน้าจ้า
ขยับขยับนี่ขยับได้เหรอ